10 อันดับพระเครื่องยอดนิยมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ 10 เหรียญบาทน้ำมนต์จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2517 9 พระปิดตาสาริกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 8 พระนาคปรกใบมะขามจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2517 7 เหรียญหล่อฉลุรุ่น 8 รอบจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 6 เหรียญนาคปรกรุ่น 8 รอบจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 5 เหรียญนั่งพานจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 4 เหรียญเจริญพร 2 รุ่น 8 รอบจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 3 เหรียญห่วงเชื่อมรุ่น 8 รอบจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 2 เหรียญเจริญพรล่างจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2517 1 เหรียญเสมา 8 รอบจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2518 ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ